ครับคำถามข้อแรกนะครับชาวพุทธเป็นจำนวนมากถือโอกาส ปีใหม่ไปขอพรจากพระหรือญาติผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ คำถามคือว่าอะไรถือเป็นมงคล และพรที่แท้จริง ที่เป็นพรปีใหม่อยู่ตลอดกาลสำหรับชาวพุทธนะครับ
ก็ธรรมเนียม ของชาวพุทธ ที่จะ ไปกราบ พระผู้ใหญ่ หรือ ญาติผู้ใหญ่ เพื่อขอพรปีใหม่ ถือว่าเป็นธรรมเนียม ที่ดีงาม อย่างน้อย ก็เป็นการยอมรับ ว่า เราไม่ใช่ว่า เป็นผู้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ยังต้องการ คำแนะนำ ยังต้องการสิ่งที่ดี เสริม สร้างคุณความดีในชีวิตของตน แล้วมันเป็นธรรมเนียม ที่ รักษาความสัมพันธ์ที่ถูกต้องดีงาม ระหว่าง ผู้ใหญ่กับผู้น้อย ในการ เข้าหา ผู้ใหญ่ ด้วยความเคารพอ่อนน้อม นั่นก็ถือว่าเป็นบุญอยู่แล้วคือความอ่อนน้อม นั่นแหละคือตัวบุญ ในกรณีที่ เรา เข้าหาสมณะ ผู้สงบ และผู้ปฏิบัติ เพื่อความสงบจากกิเลส ถือว่าเป็น โอกาส ที่ จะได้ ฟัง บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยฟังมาก่อน หรือที่จะ เข้าใจในบางสิ่งบางอย่าง ที่ยังเข้าใจไม่ชัด เพราะการให้พร ของพระ ก็ไม่ควรจะอาตมา ว่านะว่าไม่ควรจะเป็นในลักษณะให้กำลังใจอย่างเดียว อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องการให้ เตือนสติด้วย และให้เครื่องมือ ในการพัฒนาชีวิตของตัวเอง ให้ดีขึ้นด้วย เพราะพร ที่ต้องการ คือสิ่งดีงาม ที่ จะเกิดขึ้น จากการกระทำ ไม่เกิดขึ้นโดยความหวังดี ของผู้อื่น แต่พระ เราให้พร คือ ให้แนวทาง ให้กำลังใจ ในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ปลอบใจหรือว่าให้สบายใจอย่างเดียว เพราะนั้นก็กลายเป็นการ ส่งเสริมความประมาทมากกว่า แต่ต้องการให้มี กำลังใจ มีความตั้งใจเห็นความสำคัญความสมควร ของการ ป้องกันชีวิต ไม่ให้สิ่งเศร้าหมอง ที่ยังไม่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ มีกำลังใจ มีปัญญา มีความขยันมีความฉลาดในการ ชนะในการปล่อยวาง สิ่งเศร้าหมองที่เกิดขึ้นแล้ว มีกำลังใจมีปัญญามีความขยันมีความฉลาดในการปลูกฝังสิ่งดีๆที่ยังไม่เกิดขึ้น ให้เกิดขึ้นได้ และมีกำลังใจมีปัญญามีความ ขยันมีความฉลาดในการดูแล สิ่งที่ดีงามที่เกิดขึ้นแล้วและทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะชีวิตของเราจะเจริญหรือจะเสื่อม มันก็อยู่ที่การกระทำ ของเราแต่ละคน นั้นผู้เป็นกัลยาณมิตร ผู้หวังดี ผู้ที่ จะ ให้พร คือผู้ที่ให้เห็นพร ที่จะเกิดขึ้น ในจิตใจ ของเราได้ เพราะมนุษย์เราเป็น เรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐได้ ไม่ใช่สัตว์ประเสริฐ ด้วยความเกิด แต่เป็นสัตว์ที่ประเสริฐได้ด้วยการฝึก ด้วยความเพียรพยายาม นั้นใน ปีใหม่เรามาทบทวน เรามาสำรวจตัวเอง แต่โอ้เนี่ยนิสัยนี้ยังไม่ค่อยดี เรื่องความอิจฉาพยาบาทก็ดีความหงุดหงิดรำคาญใจความ ฟุ้งซ่านวุ่นวายต่างๆหรือ พฤติกรรม ที่ไม่ดีไม่งามการผิดศีลข้อนั้นข้อนี้ยังมีอยู่ นี่ในปีใหม่พรก็คือ ความเพียรพยายาม ที่ จะชนะที่จะหลุดพ้นที่จะเป็นอิสระ จากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น ด้วยความเชื่อมั่นว่ามนุษย์เรา เป็น สัตว์ที่ชนะ ใจตัวเองได้ พุทธเจ้าว่าไม่มีศัตรู ที่ไหนที่ร้ายกาจ เท่ากับจิตใจของตัวเองที่ขาดการฝึกอบรม ไม่มีเพื่อน ที่ดี เท่ากับจิตใจของตน ที่รับการฝึกอบรมได้ดีแล้ว นั้นพุทธเจ้าไม่ให้เราเชื่อ อะไรง่ายๆแต่ไม่เชื่ออะไรงมงาย แต่ให้เราได้ดู ใจตัวเอง ด้วยความ อ่อนน้อมถ่อมตน ตรงไหนที่ยังไม่ดีก็ต้องทำให้ดีแล้วให้เชื่อว่าไม่มีใคร ที่ไม่สามารถ ทำให้สิ่งที่ไม่ดีดีขึ้น ซึ่งจะไม่ให้ดีที่สุด ดีเลิศดีประเสริฐ ให้มันดีขึ้น แล้วให้เรามีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่ดีขึ้น บางคนอาจจะมองตัวเองในแง่ร้ายว่าโอ้ยเราเป็นคนมืดแปดด้าน ถ้าอย่างนั้นพุทธเจ้าบอกว่าให้เราปฏิบัติ ให้มืดแค่7ด้านเสียก่อน ถ้ามืด7ด้าน ก็ให้มันมืด6ด้าน5ด้าน4ด้าน3ด้าน3ด้าน1ด้านในที่สุดมันก็จะสว่าง มันต้องค่อยเป็นค่อยไป นั้นเรา ต้องพิจารณาชีวิต สิ่งในที่มัน เป็นส่วนเกิน ที่ทำให้เกิดปัญหา ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ ทำให้มีปัญหากับคนรอบข้างในครอบครัว ในที่ทำงาน เราพร้อมหรือยังเราพร้อมที่จะ ชนะในสิ่งนั้นได้หรือยัง นี่เราจะเป็นพรจะเป็นพรมาก นั้นเราก็ต้องดูให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นมันก็จะ ลอยตาม ค่านิยมของสังคม ค่านิยมของสังคมนี้ไม่ได้เกิดจาก พุทธปัญญาไม่ได้เกิดจาก สิ่งดีสิ่งงามเท่าไหร่มันจะไปตามกิเลสคนซะมากกว่า นั้นสิ่งที่น่ากลัวเราก็ไม่กลัวสิ่งที่ <coughs> ไม่ต้องกลัวเราก็กลัวกันมาก หน้านี้ก็มีพวกก่อการร้าย ที่เรียกว่าอัลไคอิดา ของบินลาเดน คนก็กลัวอัลไคอิดามากว่าจะมาก่อการร้าย แต่สิ่งที่ก่อการร้ายในชีวิตของชาวไทยมากทุกวันนี้ ก่อการร้ายทุกวันไม่ใช่อัลไคอิดาแต่เป็นแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นี่น่ากลัวกว่า เพราะนั้นพรเนี่ย พรของคนไทยเนี่ยที่เรา น่าเอาใจใส่น่าได้รับมาคือพรในการที่ หลุดพ้นจากการก่อการร้ายของแอลกอฮอล์ และก็ขอให้ทุกคนมีจิตใจตั้งมั่น ในการสร้างชีวิตที่น่าภาคภูมิใจชีวิตที่รู้จัก ชีวิตที่ได้สัมผัส ความผ่องใสเบิกบานของคุณธรรมซึ่งไม่เหลือวิสัยของใครเลย ทำได้ก็ควรทำ